โอ้นี่บกองเสียผ้า
ครับนาฬิกากางเกงใน
เนี่ย
ครับ
แล้วก็ลงหนีก็ไปนี่ตัวบัด
ก่อนจันปล่อยเสื้อก่อน
ประดาน้ำจากที่ไหนครับ กุดเป่งเจอสภาพศพยังไงบ้างครับผม
อะไรนะครับ
เจอสภาพศพอยู่ยังไงครับ
อยู่ตรงขอบฝั่งครับ
ในกอบัวบ่
ในกอบัวครับ
เอาผ้ามาผ้ามาเอาผ้าผ้าขาว ลุงโด ลุงโดครับ เรามาลงมาบวชจากโมงก่อน
ห้าโมงประมาณสี่ห้าโมง
สี่ห้าโมง
ประมาณห้าโมงเนี่ย
ห้าโมงจ้ะ
จักทุ่มจังมาเท้าทุ่มเท้าหากันบัน
สองบอกสองทุ่ม
เกือบเกือบสองทุ่มกว่า
บ่เห็นกันจังมาทุ่มเท้าหากัน
ครับ
ไปเอิญแล้วเมีย